ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อทักหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำการเสี่ยงทาย situationship กันนะครับ ดูสถานการณ์ชีวิตกันนะ สถานการณ์ชีวิตที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณนะมาเสี่ยงทายกันสดๆเช่นเคย มาลุ้นกันว่าสถานการณ์นี้จะเป็นของคุณหรือไม่ เออ ถ้าตรงก็รับไว้ แต่ถ้ายังไม่เกิดขึ้นก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต รับสิ่งดีๆ น้อมรับสิ่งดีๆกันไปนะครับ โอเค situationship วันนี้เป็นสถานการณ์ที่มีใครบางคนอยากบอกรักคุณ มีใครบางคนอยากบอกรักคุณ เออ มาเสี่ยงทายกันเลยนะครับ situationship วันนี้มีใครบางคนอยากบอกรักคุณจะเป็นสถานการณ์ชีวิตของคุณหรือไม่มาดูกันนะครับ อืม ตอนนี้คุณรู้สึกพึงพอใจในชีวิตของตัวคุณเองเป็นอย่างมากกับไพ่หกไม้เท้านี่ Six of Wands โดยรวมในภาพรวมคุณค่อนข้างพอใจในความเป็นตัวของตัวเอง หลายท่านพึงพอใจในหน้าที่การงาน หลายท่านพึงพอใจในการเงิน หรือแม้แต่ความยินดีด้านอื่นๆ เช่นลูกหลานได้ดิบได้ดี ญาติพี่น้องมีความสุขความเจริญดีอะไรแบบนี้ ดวงชะตาควรเป็นแบบนี้นะเวลานี้ ท่านใดมีความเครียดอยู่เป็นไปได้ว่าความเครียดกำลังจะมาลายหายไปในเร็วๆนี้นะครับ มีโอกาสแก้ปัญหาได้ อืม จะใช่สถานการณ์ของคุณหรือไม่ <laughs> มีใครบางคนอยากบอกรักคุณ เป็นไปได้นะเนี่ยหกไม้เท้าเมื่อกี้ จะมีความยินดีเกิดขึ้นนะ เฮ้สี่ถ้วย มีใครงอนใครอยู่หรือเปล่าตอนนี้ มีใครงอนใครอยู่หรือเปล่าสี่ถ้วย four of cups ไม่คุณงอนเขาก็เขางอนคุณ หรืออาจจะไม่เกี่ยวกันเลยต่างคนต่างยุ่งอยู่อะไรแบบนี้ แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ จากใบแรกเมื่อกี้ที่เป็นหกไม้เท้านะหกไม้เท้าตามด้วยสี่ถ้วย บางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือต่างคนต่างกำลังมีธุระมากมาย ซึ่งกำลังเป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จทำให้มีเวลาให้กันน้อยไปสักหน่อยหรือเปล่าทำให้เกิดการไม่พอใจกันหรืองอนกันเล็กๆน้อยๆซึ่งดูแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะครับ มาดูกันต่อนะ อืม น่าสนใจวันนี้ จะใช่สถานการณ์ของคุณหรือไม่ มีใครบางคนอยากบอกรักคุณ ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามนะครับ เพราะบางทีอาจจะมีไพ่ดีๆออกมาได้ทุกเมื่อนะ อืม มารับพลังงานดีๆไปด้วยกัน โอ้โห หนึ่งถ้วย มีใครบางคนกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ เออ มีใครบางคนกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ และความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้ค่อนข้างว้าวุ่นใจก็ได้ มีความสุขก็ด้วย เกิดขึ้นเรียกว่ามีหลากหลายอารมณ์เกิดขึ้น รักก็รักนะครับ แล้วก็มีความสุข แต่บางทีก็งอนกัน อืม คู่ข้าวใหม่ปลามันหรือเปล่า เอ๊ะ ไม่ธรรมดา แล้วก็ เออ มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างยังไม่รู้นิสัยใจคอกันมากเพียงพอ เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ฉันเพื่อนกัลยาณมิตร หรือแม้แต่กำลังจีบกันก็เหอะ หนึ่งถ้วยออกมาขนาดนี้ความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังดำเนินไปอย่างแน่นอน อืม และจะไปได้ดีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร มาดูกันซิว่าใช่สถานการณ์ของคุณไหม มีใครบางคนอยากบอกรักคุณ หรือบอกรักกันไปแล้วด้วยเหอะ เออ นี่ The Magician สายมูมาเจอกัน คุณก็มูเขาก็มู ต่างฝ่ายต่างชอบมู และมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ชอบการดูดวงมากๆ ไม่ว่าจะมาดูคลิปตามออนไลน์ หรือจะไปดูกับหมอดูจริงๆก็แล้วแต่ ทั้งคุณและเขาเชื่อเรื่องโชคชะตา เชื่อเรื่องการมูนะครับ การทำอย่างไรให้ชีวิตประสบความสำเร็จ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ The Magician ออกมาการันตียืนยันว่า ถ้าคุณเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคยมูเคยขอพรใดๆไว้ คุณมีโอกาสได้นะครับ มีโอกาสสำเร็จสูงมากหนึ่งถ้วยเมื่อกี้เนี่ยผมตีความอีกอย่างได้ว่านอกจากเป็นความสัมพันธ์ใหม่แล้ว บางท่านกำลังตัดสินใจว่าจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนดีหรือไม่ดี มีโอกาสที่จะลังเลอยู่ Magician ออกมาบอกเลยว่าดี การตัดสินใจของคุณจะถูกต้องจะแม่นยำนะครับ ลงมือทำได้เลยในสิ่งที่ดี ตราบใดที่สิ่งนั้นไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นเป็นความปรารถนาดีที่มีให้กับใครสักคนหนึ่งคุณสามารถทำได้ อืม แล้วใครใครที่อยากบอกรักคุณ มีใครบางคนอยากบอกรักคุณตอนนี้ โหโห เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ช่วงเวลานี้คุณมีความเกี่ยวข้องด้านการงานการเงินธุรกิจผลประโยชน์กับใครอยู่หรือไม่อย่างไร คุณมีหุ้นส่วนเป็นคนที่น่าสนใจหรือไม่อย่างไร หุ้นส่วนคุณเป็นคนที่น่ารักหรือไม่ ลูกค้าคุณเป็นคนที่น่ารักถูกสเปคหรือไม่ ใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนอายุน้อยกว่า มีโอกาสที่เขาหรือเธอจะหลงรักหลงชอบคุณ แต่ยังไม่กล้าเผยใจนะครับ อาจจะด้วยสถานะที่ความเป็นเพื่อนค้ำคอกันอยู่ หรือยังไม่รู้จักกันมากเพียงพอ น่าสนใจวันนี้ ผมว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆนะ ถึงจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ใหม่เอี่ยมนะ หมายความว่าอาจจะต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะ คุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้าง แต่ยังไม่เคยเป็นแฟนกันมาก่อน ยังไม่เคยเป็นแฟนกันมาก่อน ให้ไพ่เล่าเรื่องมาสิครับว่าวันนี้จะใช่สถานการณ์ของคุณหรือไม่ อืม โอ้ มีคนคิดมาก มีคนอยากพักผ่อน มีคนกังวลสี่ดาบ ทั้งสี่ดาบสี่ถ้วย คุณงอนกันอยู่หรือไม่ คุณมีปัญหาใดๆลึกๆที่กินใจกันอยู่หรือไม่ ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องเล็กนะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อาจจะคิดเห็นไม่ตรงกัน ความชอบไม่ตรงกันแม้แต่ไม่มีเวลาให้กันอะไรแบบนี้ มีคนบางคนอย่างน้อยหนึ่งคนอยากบอกรักคุณแต่เขายังไม่กล้า มีโอกาสที่เขาจะกำลังเก็บความรู้สึกเป็นอย่างมากนะครับ คนกันเองนี่แหละ ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวมาดูสิ ขอไพ่ขยายหน่อยนะครับ อืม ชัดเจนสิบไม้เท้า ten of wands คนกันเองเนี่ยแหละ คนกันเองที่มีภาระเยอะเป็นคนบ้างานทำงานหนักที่อยู่ใกล้ชิดคุณณเวลานี้ ดังกล่าวไปแล้วด้วยว่าเมื่อกี้ว่าที่มีโอกาสจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันด้านธุรกิจการงาน ดีไม่ดีเป็นเพื่อนร่วมงานกันเอง หรือรุ่นพี่รุ่นน้องในแวดวงของคุณนะ ที่เล็งๆกันอยู่แล้วมีความชื่นชอบชื่นชมกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าเผยใจสักทีเดียว แล้วเขาจะบอกรักคุณไหมเนี่ย เออ เขาจะบอกรักคุณไหม บอก เฮ้ย บอก เฮ้ย มีโอกาสที่เขาหรือเธอจะบอกรักคุณสูงมาก ราชินีถ้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดพลังงานรวมแบบนี้ความเป็นราชินีถ้วยและคนธาตุน้ำก็เด่นนะครับ วันนี้ธาตุน้ำโดดเด่นมาที่สุดเลย ส่วนรองลงมาก็เป็นธาตุไฟ แต่ก็ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะ การเสี่ยงทายแบบนี้ไม่จำกัดธาตุไม่จำกัดราศีดูได้ทุกธาตุทุกราศี ความโดดเด่นหมายถึงว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคุณมีโอกาสเป็นคนธาตุน้ำหรือตัวคุณเองเป็นคนธาตุน้ำแบบนี้นี่คือความโดดเด่น แล้วรองลงมาก็คือธาตุไฟนะครับ ประมาณนี้นะน้ำกับไฟเด่นมาเลยวันนี้ธาตุดินเป็นไปได้บ้างธาตุลมยังไม่มี ธาตุน้ำเด่นมากๆแล้วเขามองคุณดีมากนะเขามองคุณดีมากเขายกย่องคุณมากในสายตาเขาคุณดุจราชินีถ้วยไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงนะดังที่กล่าวไปแล้วว่าพลังงานสลับฝั่งกันได้นะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองก็ชื่นชมเขามากและเขาก็ชื่นชมคุณต่างฝ่ายต่างชื่นชมกันอยู่แต่ไม่เคยเผยใจอะไรกันแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับต่างฝ่ายต่างมองกันดีมากมีโอกาสที่จะรอจังหวะเผยใจกันอยู่ทำเป็นเล่นไปหน้าไพ่ออกมาทรงนี้มีโอกาสใจตรงกันนะทั้งหนึ่งถ้วยทั้งราชินีถ้วยคุณชอบเขาเขาชอบคุณแต่ยังไม่กล้าเผยใจกันเป็นไปได้นะครับมาดูกันต่อซิว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป อืม สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปจะมีการบอกรักกันเกิดขึ้นไหมเอ๊ โอ้ The Moon อาจจะยังไม่มีการบอกรักขึ้นแบบปุบปับฉับพลันวันนี้พรุ่งนี้คงยังไม่ใช่แต่ก็ไม่แน่นะดวงชะตาคนเราบางทีดวงมาแบบนี้แต่เหตุการณ์อาจจะพาไปเออ The Moon นี่หมายความว่าไม่คุณก็เขาหรือทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝั่งกำลังชั่งใจกำลังตัดสินใจกำลังทบทวนบางคนเก็บไปคิดมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนนอนไม่หลับคิดถึงกันกระสับกระส่ายเอายังไงดีนะจะบอกความในใจเลยดีไหมกลัวเสียเพื่อนอะไรแบบนี้ถ้าเกิดบอกไปแล้วเขาไม่พอใจจะทำยังไงคิดไปสารพัดทั้งคุณทั้งเขานะครับแต่มีโอกาสจะเป็นฝั่งเขามากกว่าที่กังวลอยู่ว่าถ้าเขาบอกรักคุณแล้วคุณจะโอเคไหมผมว่าคุณโอเคดูกันซิสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป คนคนนี้จะกล้าเผยใจจะกล้าบอกรักคุณหรือไม่อืม โอ้โห เขามองว่าคุณมีเสน่ห์ห้าไม้เท้า Five of Wands เขามองว่าคุณมีเสน่ห์เหลือหลาย หรือพลังงานสลับฝั่งกันคุณก็มองว่าเขามีเสน่ห์มีโอกาสที่จะเป็นฝั่งเขามากกว่าที่เขามองมายังคุณเพราะพลังงานวันนี้เราดูเราถามถึงเขานะครับเขาคนนี้กำลังมองว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกินน่าจะมีคนเกี่ยวข้องมากมายหรือทำนายอีกอย่างกับใบนี้นะก็คือชีวิตตอนนี้กำลังค่อนข้างมีความวุ่นวายมากคนมากความอะไรแบบนี้เขามองว่าถ้าหากสารภาพรักกับคุณบอกรักคุณตอนนี้อาจจะเกิดความวุ่นวายหรือไม่เก็บเงียบไว้ก่อนดีหรือไม่คนรอบข้างจะเห็นด้วยไหมอะไรแบบนี้เป็นไปได้ว่าเขาค่อนข้างแคร์ผู้คนแคร์คนรอบข้างพอสมควรนะครับมาดูกันต่อซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอ๊ จะมากคนมากความจริงหรือเปล่า <laughs> เอาจริงๆคนแวดล้อมก็ไม่มีผลเท่าไหร่นะถ้าไม่แคร์มากเกินไปคนแวดล้อมจะไม่มีผลอะไรความรักเป็นเรื่องของคนสองคนคนแวดล้อมเป็นเพียงองค์ประกอบเท่านั้น นี่ เขารวบรวมความกล้าได้สำเร็จราชินีไม้เท้า Queen of Wands ในไม่ช้านี้เขาจะบอกรักคุณมีคนอยากบอกรักคุณจริงๆและจะบอกรักคุณเร็วๆนี้เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับคนกันเองมีโอกาสจะมาสารภาพรักคุณคนคนนี้ทบทวนมาเป็นอย่างดีแล้วแล้วเขาจะรวบรวมความกล้ามาบอกรักคุณในเร็วๆนี้สถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่เป็นพลังงานที่ดีท่านที่เกิดขึ้นก็น้อมรับไว้ท่านที่ยังไม่เกิดก็รอดูซิว่าจะมีใครเข้ามาแบบนี้หรือไม่อย่างน้อยที่สุดเมื่อราชินีไม้เท้าปรากฏต่อให้ไม่ใช่เรื่องความรักความสัมพันธ์ยังทำนายแตกย่อยออกไปได้อีกว่าคุณจะมีโชคดีเรื่องการงานการใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับไพ่หนึ่งใบมีความหมายมากมายหลากหลายโอ้พลังงานดีวันนี้ มาดูกันต่อเลยนะครับยังไม่มีไพ่เสียเลยวันนี้มีเพียงความกังวลเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งแก้ไขได้เดี๋ยวก็สูญสลายหายไปเองนะครับสิ่งดีๆกำลังมาผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ สถานการณ์นี้จะเป็นของคุณหรือไม่อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปโอ้โห The Hierophant สุดยอด ดังที่กล่าวไปตอนต้นที่มี Magician นี่ สายมูดูดวงชอบดูดวงชอบมูอะไรแบบนี้แล้วมี Hierophant ไพ่พระออกมาไพ่พระสังฆราชสองใบนี้ไม่ได้ออกคู่กันง่ายๆไม่ได้ออกคู่กันบ่อยๆเมื่อสองใบนี้ Magician Hierophant ปรากฏออกมาทำนายเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้นะมีโอกาสที่คุณจะได้คู่ครองถ้าคุณคาดหวังเรื่องคู่ครองถ้าคุณเป็นคนโสดกำลังจีบใครหรือมีใครมาจีบหรือแม้แต่กำลังจีบจีบกันอยู่คบหาดูใจกันอยู่มีโอกาสลงเอยสานฝันร่วมกันสูงมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณเป็นอย่างดีพรใดๆก็แล้วแต่สิ่งใดๆที่คุณอธิษฐานไปสิ่งที่คุณมูไปในทางที่ถูกที่ควรนะครับนะในทางที่ถูกต้องสายขาวแบบนี้จะส่งผลดีเป็นอย่างมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันดูแลความสัมพันธ์นี้อยู่มีโอกาสที่คนที่ใกล้ชิดคุณที่เล็งๆกันอยู่เขาจะมาสารภาพรักคุณเปิดเผยความในใจกับคุณอ่ะเขาจะบอกเร็วๆนี้ไหม อืมเขาจะบอกเร็วๆนี้ไหม โอ้โห รวดเร็วทันใจ เมื่อ Devil ปรากฏก็ต้องทำนายว่าเร็ว เร็วในที่นี้มันแค่ไหน ความรวดเร็วระยะเวลาโดยประมาณของการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่คำว่าเร็วนี่คือนับแต่ตอนนี้เลย วันนี้เป็นต้นไป พรุ่งนี้สัปดาห์นี้ เดือนนี้เป็นต้นไป ไปถึงเดือนหน้าเต็มที่ให้ไม่เกิน หนึ่งถึงสาม เดือน นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ เอาเป็นว่าเมื่อ Devil ปรากฏนี่คนคนนี้ร้อนใจแล้วนะ คนคนนี้ร้อนรุ่มกลุ้มใจอยากครอบครองคุณใจจะขาดมีโอกาสจะมาสารภาพรักคุณเร็วๆนี้ ภายในนับตั้งแต่วันนี้ไปไม่เกิน สาม เดือนจะมีการสารภาพรักกันเกิดขึ้น สถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เรามาลุ้นกันนะครับนะ ถ้าเกิดก็ยินดีด้วย แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นก็น้อมรับพลังงานดีๆเอาไว้ไว้เป็นความโชคดีเรื่องอื่นก็ได้เช่นกัน เพราะ Devil เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความเฉพาะเรื่องความรักความใคร่ความสัมพันธ์อย่างเดียว มันหมายถึงทรัพย์สินทางโลกก็ได้ ท่านใดไม่ได้หวังไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่ ขอให้น้อมรับ Devil นี้เอาไว้เป็นความอิ่มหนำสำราญทางโลก อ้าวรับไว้เลยนะ โอเค มาดูกันต่อสิครับว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่วันนี้ สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป จะมีการบอกรักกันแน่นอนหรือไม่อ่ะขอไพ่ confirm หน่อยสิ เป๊ะ <laughs> เป๊ะกว่านี้นะเวลานี้วันนี้กับไพ่สำรับนี้ไม่มีเกินไปกว่านี้อีกแล้วสี่ไม้เท้า Four of Wands จะมีความเฉลิมฉลองยินดีใดๆเกิดขึ้นไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งหรือหลายอย่าง ไพ่ใบนี้ความหมายที่หนึ่งคือความเฉลิมฉลองทั่วไปความสำเร็จในหน้าที่การงานชีวิตส่วนตัว และความหมายสำคัญ keyword อีกอย่างหนึ่งคือ ใบนี้เป็นไพ่แต่งงาน ซุ้มประตูวิวาห์ชัดเจนขนาดนี้สี่ไม้เท้าออกมาในบริบทของเรื่องความสัมพันธ์ จะมีการสารภาพความในใจมีการบอกรักกัน แม้แต่บางคนมีการขอเป็นแฟนกัน หรือคนที่คบกันมานานแล้วมีโอกาสถูกขอแต่งงาน อ้าว สถานการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่ น้อมรับไว้ก่อนแล้วคอยดูกันไปนะครับก็ขออวยพรให้เกิดขึ้นจริงนะครับ วันนี้ยินดีด้วยมากๆ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ